บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการประกวดผลงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านไทย ประจำปี 2555 ถึง 2556 โครงการประกวดผลงานหัตถกรรมพื้นบ้าน ประจำปี 2555 ถึง 2556 จัดขึ้นโดยไปรษณีย์ไทย ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เพื่อคัดเลือกสุดยอดฝีมืองานศิลป์พื้นบ้าน เพื่อนำไปจัดแสดงในงานสแตมป์โลก Thailand 2013 ฉลอง 130 ปี กิจการไปรษณีย์ไทย
การจัดงานสแตมป์โลกก็ดี ที่มุ่งจะเผยแพร่ชื่อเสียงแล้วก็ผลงานความสามารถฝีไม้ลายมือ ของผลงานศิลป์ของประเทศไทย ไปยังสายตาชาวโลก ถ้าสามารถทำกิจกรรมที่ย้อนให้ประโยชน์กลับไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะศิลปิน เราจึงหยิบเอางานศิลป์พื้นบ้านมาเป็นหัวข้อในการประกวด
หัตถกรรมพื้นบ้านของไทยเป็นผลงานที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ คุณค่าทางอารมณ์ และบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ผมเชื่อว่าการที่บริษัทไปรษณีย์ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เสร็จโครงการแล้วเนี่ยจะได้นำไปทำเป็นสแตมป์เนี่ยนะฮะซึ่งสแตมป์นี้ก็จะส่งไปทั่วโลก ก็เท่ากับเป็นการเผยแพร่เกียรติภูมิของ ช่างฝีมือไทย ซึ่งผมเห็นว่าเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งครับ
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสนับสนุนศิลปินพื้นบ้าน เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้ยังคงสร้างสรรค์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านไทย ให้ยังคงอยู่ต่อไป ไทยเบฟขอบันทึก โครงการประกวดผลงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านไทย ประจำปี 2555 ถึง 2556 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย